ก็ไปเอลในเกม Stickman นะครับ จะไปเล่นด่าน สี่ร้อยแปด ผมไม่ได้เล่นแล้วครับช่วงนี้ Stickman แล้วมันก็มีอัปเดตอะไรไม่รู้ ทูเอาไป easy ผมจะลงสองสองครั้งวันหนึ่งมั้งคลิป นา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 ออกออก อันนี้เหรอตอนนี้ Roblox มันมีอัปเดตแล้วนะเออแมว Roblox มันมีอัปเดตแล้วครับไอเกม Man in the Woods ที่ผมเคยถามเพื่อนว่ามันคืออะไรแต่เพื่อนผมก็ไม่ตอบ ว่าตัดแซกมา ก็เป็นเกมผีนะครับเกมผี Scary ไหมมึงเนี่ยไม่ใช่ ดูผมอยากได้ที่อัพแบบเยอะๆ โอเคถ้าเกิดผมเลือกอย่างหนึ่งผมก็จะเล่นอันนั้นแล้ว อยากเล่นอะไรที่มันแบบมีเยอะๆอะไรนะ ไปมา โอเคดีขึ้นกว่าเดิมมีเครื่องอัพเยอะ ตรงนี้เล่น Backroom Infomedia โย อาบิโลโฟเบีย โยว่าแต่เซ็กมา ปกตอนแรกผมจะเล่นในมิมิกแต่เพื่อนไม่รู้เหมือนกันเขาบอกไม่อยากเล่น น่าจะไม่กลัวนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่อยากเล่น คือเวลากลุ่มผมเล่นเกมผีมัน มันก็จะตกใจเป็นบางทีแต่มันเป็นด่านที่แบบมันไม่น่ากลัวไงมันก็ไม่ค่อยตกใจหรอก นอกจากมันจะเป็นด่านรันอะไรพวกนั้นนะครับ แต่มันมีตอนนึงที่เพื่อนผมมันเพื่อนผมนั้นแหลกนะครับแหลกมากๆเลยจนผีมันไม่ออกมาแล้วผมกับอีกคนนึงก็ระแวงนะครับไอ้ด่านรันอะคือด่านรันก็คือถ้าเกิดทุกคนโหลดครบหมดนะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าต้องโหลดครบไหมแต่ผีมันจะออกมาแน่นอนนะครับถ้าเกิดโหลดครบนะตอนนั้นผมไม่รู้เหมือนกันผมก็หนีแบบหวาดระแวงมากเลยแล้วผมก็ชนะไอ้งงๆ ตอนนี้พวกผมติดอยู่ด่านรูปภาพนะ เกมมันบั๊กเก็บรูปภาพทั้งหมดแล้วแต่ว่า เอาไงแล้วผมก็เป็นคนแบบว่า ไปแต่งคำไทยใหม่ โลภมากรูปหาย ล่าสุดโลภมากรูปหาย ก็คือเพื่อนผมอะคือผมกับเพื่อนอีกคนนึงบอกว่า แบ่งรูปคนอื่นเขาบ้าง แต่เพื่อนผมไม่ไม่แบ่งครับ เก็บไว้คนเดียวสองรูป แล้วพอเอาไปใส่มันใส่ได้แค่รูปเดียวอีกรูปนึงมันใส่ไม่ได้ ก็เลยกลายเป็น แล้วสุดท้ายพวกผมก็ต้องแบบตายกันหมดนะ reset level เป็นไงล่ะโลภมากรูปหายนะครับ อันนั้นคือ ที่ประเด็นนะครับผม คือถ้าเกิดไม่โลภมากตั้งแต่แรกเราก็คงผ่านแล้ว แต่พอไม่โลภมากรูปหายเกมก็เกิด bug นะ เกมก็ bug มันตัวใหญ่ขึ้นเหรอผมคิดเอง no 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 แมว โอเคมันตัวใหญ่ ฟิงมีเข้า เสกกอกำลัง Let's go แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่ <laughs> เมื่อไหร่เพื่อนอีกคนนึงเขาจะหยุดแต่งตัวเป็นคนที่ใส่คนที่เป็นตัวดำ คือแบบหัวก็ดำไม่มีหน้าไม่มีไม่มีเสื้อผ้าเลยนะครับ คือทุกอย่างเป็นสีดำหมดเลยอ่ะ แล้วคือเข้าใจ feel ไหมเล่นเล่นเล่นเกมผี แล้วอยู่ในโหมดถ้ำแบบอิโลเฟเบีย Backroom อ่ะ คือถ้ำก็คือมันจะมีผีร่างโคลนนะครับ ก็คือถ้าเกิดผีตอนนั้นฆ่าเราได้ มันก็จะมีร่างโคลนอีกตัวหนึ่งมานะครับ แล้วคือรู้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็คือถ้าเกิดคนนั้นตายมันจะเกิดการ assassin assassin ก็คือมันจะมี ผีผีล่องหนมาฆ่าเรานะครับ คือผีไม่ได้ล่องหนนะครับ แค่เพื่อนเขาแบบแต่งชุดตัวดำเกินไป ผีมันก็เลยเหมือน assassin นะครับ ยากเกิน มันอึดเนี่ยนะครับ เราห้ามย่อท้อ ห้ามหยุดตกไว้ ระดับช่วยได้เยอะมาก สวิง โอ้โห แพ้ละ เอาดี โคตรยากอะ ยากเกิน โคตรยากเลย วิ่ง ตัวแล้วนักดาบออกไปเลย อันนี้ออกไป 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 โย่ไปทุกอย่างเลย ถึงว่ามันอาจจะเสียเยอะ แต่ก็เสกๆไปหมดนี้มันยากมาก ถ้าเกิดผมยังแพ้อีกผมก็งอมนะ เสกตัวเดียวแต่ว่าได้สองตัวนะสปาร์ตา ดูดิตัวทองผมจะตายแล้วเนี่ย ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่อู้ตัวทองตายเลยครับ โย่เห็นไหมด่านนี้มันยากมาก ตัวทองนะครับ สภาพ ขนาดตัวทองสองตัวแพ็คหนึ่งแพ้นะครับผม What the fuck มาก ดู damage ทั้งสอง B R O โอ้โห นึกว่าจะง่ายยากเฉย ก็วันนี้ไปกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามช่อง Play นะครับ โอเคไป goodbye goodbye goodbye.